โอ้ย ไปสวนมา <laughs> สกปรกชีพเป๋งเลย ทำไงดีวะเนี่ย ที่สกปรกแล้วครับ สะอาดเลยเหมือนใหม่ นอกจากล้างรถเสร็จ เราก็ยังล้างสิ่งต่างๆได้ข้าวของเครื่องใช้ มุ้งลงมุ้งลวด เราสามารถล้างได้หมดนะครับผม สวัสดีครับลุงดิ่งจาก Catcarwash นะครับ ปกติแล้วลุงดิ่งอยู่สวนทำสวนอยู่ตลอด ก็คือรองเท้าสกปรกเครื่องมือเครื่องใช้สกปรกรองทงรองเท้าสกปรกเราจะทำกันยังไงดี เรามาลองมาดูกันว่าจะมาทำความสะอาดกันยังไง พอดีมาเจอที่ Catcarwash ที่นี่สาขาตลาดต้นธงชัย มาล้างกันมามาตามมาดู เริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นแรกสุดนะครับหยอดเงินไม่ว่าจะตู้ Catcarwash สามารถหยอดเหรียญได้หยอดธนบัตรได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้ลุงหนิงจะหยอดเหรียญธนบัตรนะครับ ยี่สิบ บาท อ่าขึ้นมาแล้วครับ ยี่สิบ บาทนะครับ เริ่มขั้นตอนการล้าง ขั้นตอนแรกที่หนึ่งคือเราการฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำล้าง ล้างรองเท้า นะปรับ ลุงหนิงฉีดรองเท้าก่อนล้างก่อนเนี่ยโคลนเยอะเลย เนี่ยแรงครับน้ำแรงล้างสะอาด ฉีดล้างก่อน นะครับฉีดเลย ยังไม่ต้องใช้แปรงล้างก็ยังได้เลยครับนะครับ ขั้นตอนต่อไปดูดิทำการฉีดโฟม ครับทำการฉีดโฟม นอกเหนือจาก การฉีดสกปรกแล้วครับ ฉีดโฟม ล้างล้างมือก่อนครับ ครับขั้นต่อไปลุงดีก็ฉีดล้างนะครับ นะ นอกจากล้างรถแล้วลุงสามารถล้างอย่างอื่นได้อีกนะครับนะฮะสังเกตดูล้างแล้วก็เริ่มสะอาดแล้วครับเห็นไหมครับล้างสะอาดแล้วล้างได้หมดทุกอย่างนะครับนอกเหนือจากล้างรถ เห็นไหมครับหลังจากฉีดโฟมแล้วเศษสิ่งสกปรกต่างๆก็เริ่มออกสะอาดเลยเหมือนใหม่ ใช้มานานก็สะอาดครับ นี่นะครับจะสังเกตว่านอกเหนือจากที่เราล้างแล้ว นอกจากล้างรถเสร็จ เราก็ยังล้างสิ่งต่างๆได้ข้าวของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นเข่งผลไม้ตะกร้ารองเท้าต่างๆ หรือแม้กระทั่งมุ้งลงมุ้งลวด เราสามารถล้างได้หมดนะครับผมด้วยโฟมที่จะเป็นคุณสมบัติพิเศษของเราคือมีความฟูโฟมละเอียดสามารถล้างความสะอาดสิ่งสกปรกได้ดี เห็นไหมเป็นการไม่ยากครับ สามารถทำได้หมดทั้งหมดเลยนะครับพิเศษสาขานี้ยังมียาพ่นยางดำนะครับมีระบบดูดฝุ่นให้เพิ่มซึ่งสาขานี้จะมีอยู่สองอย่างก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับการมาล้างนอกเหนือจากล้างรถแล้ว เราก็ยังมีล้างรองเท้าล้างสิ่งของอื่นๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงหนึ่งขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เลอะเทอะฝุ่นเกาะเต็มคัน อยากล้างรถ แต่อยากประหยัดตังค์ไม่ต้องกังวล ไป Catcarwash เลย ล้างรถหยอดเหรียญเริ่มต้นแค่สิบ